สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทาน รูปแบบสวยๆง่ายๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกมหาหงษ์ทูโทนนะคะนี่นะสวยๆง่ายๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว เก้าสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สี่สิบเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว เก้าสิบห้าเซนติเมตรนะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรค่ะแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนค่ะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับมา เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะสอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ ลบเส้นที่สามขึ้นมานะคะ ดึงเข้ามานะคะ เราก็จะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะ ในแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่สามพับเฉียงมา เส้นที่สี่พับเฉียงขึ้นด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ สอดล็อกเข้าไป แบบนี้ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นแบบนี้นะคะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้แบบนี้นะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนค่ะแบบนี้ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้นะคะ ทิ้งลงค่ะ ทิ้งลงช่องนี้นะคะ เส้นถัดมานะ สอดเข้าไปในรูนี้ค่ะ เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งนะคะ ลอดสองเส้นไป นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ลอดสามเส้นนะคะ แบบนี้ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะนะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ดึงให้กระชับอีกทีหนึ่งค่ะ ดึงให้กระชับเข้ามาก่อนนะคะ แล้วเราก็จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สามนะคะ พาดข้ามสามเส้นไป นะคะ จับพาดข้ามสามเส้น พาดข้ามสามเส้นค่ะ จับพาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้นไปค่ะ เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนะคะ เส้นนี้ค่ะ จับพาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง นี่ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ จับพาดมา สอดรูที่หนึ่ง ทะลุรูที่สอง นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ จับพาดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่ง ทะลุรูที่สาม แบบนี้ นี่นะคะ พอสอดเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ ใส่แล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงให้กระชับเลย ดึงเข้ามาให้กระชับค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็สอดลอดไปนะคะ ลอดสามเส้นไปนะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ค่ะ สอดลอดไป สอดลอดสามเส้นไปแบบนี้ นะคะ นี่ค่ะ นะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะ แล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้ พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ จับมานะคะ จับริบบิ้นมานะคะ โค้งมาแบบนี้เลยนะคะ จับริบบิ้นโค้งมาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ แล้วก็สอดรูถัดมานี่ค่ะ นี่ค่ะ รูข้างๆนี้นะคะ สอดรูนี้โค้งมาแบบนี้ นะ เส้นถัดมาค่ะ วนไปทางด้านซ้ายนะคะ แล้วเราก็โค้งมาแบบนี้ สอดรูถัดมานี่ค่ะ สอดเส้นของตัวเองนะคะ สอดเส้นถัดมาแบบนี้ เราจะไม่สอดนี้นะคะ เราจะข้ามมาแบบนี้ เราก็จะสอดมาแบบนี้เรื่อยๆค่ะ นะคะ แต่เราจะวนหลักที่หนึ่งเสมอนะคะ วนมาด้านนี้ นี่นะคะ เราก็ไปสอดเข้าไป สอดรูถัดมาค่ะ สอดรูถัดมาเรื่อยๆเลยนะ แต่เราจะไปวนหลัก เส้นที่หนึ่งที่เราทำไว้นะคะ ถ้าเรามองไม่เห็นเราก็ดูด้านในแบบนี้ นี่ค่ะ ส่องดูด้านในแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สอดเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ ง่ายดีนะคะ แล้วก็สอดรูถัดมานะคะ สอดรูถัดมาเรื่อยๆเลย นี่ค่ะ แล้วก็สอดไปเรื่อยๆนะคะ ให้ครบทั้งทุกเส้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้ สอดเสร็จแล้วนะคะเราก็ดึงค่ะ ดึงนะคะค่อยๆดึงไล่มาดึงไล่มาให้กระชับเลย นะคะ ดึงให้กระชับมาแบบนี้เลยนะคะนะ แบบนี้พอสอดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะดึงเรียบร้อยแล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ เราก็สอดกลับไปนะคะสอดริบบิ้นสอดลอดสามเส้นกลับไปนะคะเหมือนเดิม นี่ค่ะ สอดลอดกลับไปแบบนี้ทุกเส้นเลยนะคะ สอดลอดสามเส้นไปแบบนี้ทุกเส้นเลย นี่ค่ะสอดไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะเปิดริบบิ้นออกมา พับริบบิ้นนะคะตัดมุมมาด้านหลังแบบนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็พับมาด้านหลังอีกหนึ่งครั้งค่ะสอดเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ สอดไป นี่ค่ะ สอดแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ นี่นะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เห็นนะคะพอได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านนี้ สอดเข้าไปเก็บค่ะลอดสามเส้นไปเก็บแบบนี้นะคะ สอดลอดสามเส้นไปเก็บทุกเส้นเลยนะคะ สอดทุกเส้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สี่สิบ เซนติเมตรค่ะ จำนวน แปด เส้น ที่เราตัดเตรียมไว้นี้นะคะ สอดเข้าไป นี่ สอดเข้าไปให้สุดเลยค่ะ สอดเข้าไปแบบนี้นะคะ ทุกเส้นเลย สอดให้สุดเลยนะคะ นี่ค่ะ ดึงเข้าไปให้สุดเลย นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ เปิดริบบิ้นออกมา จับริบบิ้นนะคะ บิดมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ บิดมาแบบนี้นะ นี่เส้นของเรานะคะ เราจะข้ามรูนี้ค่ะ มาสอดรูนี้นะ เราจะข้ามหนึ่งเส้นมานะคะ หนึ่งรูมาแบบนี้ มาสอดรูนี้ค่ะ นี่นะคะ นะ จับริบบิ้นบิดมา ข้ามหนึ่งเส้นนะคะ รูถัดมาแล้วก็เส้นถัดมาเราก็สอดรูถัดมาได้เลยนะคะ ถ้าสอดเส้นแรกถูกต้องแล้วนะคะ เส้นถัดมาเราก็สอดไปเรื่อยๆเลยได้เลยนะคะ นี่นะ เราก็ดึงแบบนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยจัดแต่งอีกทีนึงนะคะ สอดให้เรียบร้อยก่อนนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นสุดท้ายสอดมา นี่ค่ะ ดึงค่ะ ค่อยๆดึงไล่มาทีละเส้นแบบนี้ แล้วเราก็ดึงลงไปนะคะ ดึงจัดแต่งให้สวยงามนะ ดึงลงไปให้สวยเลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ เลยนะคะ นะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จับตะแคงด้านนี้ เราจะดึงนะคะ แต่ละเส้นก่อนที่เราจะนี้เราดึงลงมานิดนึงก่อนนะคะ แล้วก็พับเส้นแบบนี้ พับเป็นมุมนะคะ ปล่อยออกมานะคะ บิดมาด้านหลังแบบนี้ บิดมาอีกด้านหนึ่งค่ะ นะคะ แล้วเราก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง ข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะ มาสอดรูนี้นะ นี่ค่ะ นะคะดึงมาแบบนี้ เราก็จะได้กลีบแบบนี้ นี่นะคะ เราจะดึงนะคะทุกเส้นที่เราจะทำก่อนที่เราจะทำนะคะมันอาจจะดันขึ้นไปแบบนี้นะเราจะดึงลงมาก่อนนะคะ ดึงลงมาก่อนแบบนี้นี่ค่ะกดให้เป็นรอยนะคะแล้วก็บิดกลับมาอีกด้านหนึ่ง พลิกกลับมาด้านหลังแบบนี้ค่ะ สอดเข้าไป นี่ค่ะ ดึงลงมาก่อน แต่ละเส้นเราจะดึงลงมานะคะ แล้วปล่อยมา นะคะเราดึงลงมานะคะดึงให้สุดมา ปล่อยออกมาค่ะบิดมาแบบนี้ ดึงลงมาก่อนนะ ค่ะ นะคะ ดึงออกมา สอดลงไปค่ะ นะคะสอดลงไปแล้วก็สอดลงคล้องในเส้นที่หนึ่งนะคะในเส้นที่หนึ่งนะคะแล้วเราก็สอดทะลุลงไปด้านล่างนี้ค่ะ นะคะ นะ เราก็จะมาแตะดูนะคะอันไหนที่ยังไม่สวยงามเราก็มาจัดแต่งให้สวยนะคะ กลีบไหนที่ยังไม่สวยนะคะแล้วก็ดึงแต่งให้สวยงามค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้กลีบแบบนี้ เห็นนะ กลีบไหนไม่สวยเราก็ดึงจัดแต่งให้สวยงามได้นะคะ พอได้แบบนี้เราก็พับสอดขึ้นไปด้านบนนี่ค่ะ พับสอดกลับขึ้นไป นะคะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราได้แบบนี้แล้วนะ เปิดริบบิ้นออกมาค่ะ จับพับมาด้านนี้ พับลงมาด้านนี้นะคะบิดเป็นกลวยแบบนี้ นี่ค่ะ สอดลงไป นะคะดึงออกมา นี่ค่ะเราก็จะได้กลีบแบบนี้ นะ พับมาด้านนี้ค่ะ พับลงมาค่ะบิดเป็นกลวยแบบนี้ สอดลงไป นะคะประคองกลีบลงมานะคะดึงมาแบบนี้ นะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอได้ได้แบบนี้นะคะ เราก็จะพับนะคะ พับสอดกลับขึ้นไปเก็บนะคะ พับขึ้นด้านนี้นะ พับกลับขึ้นไปด้านนี้ นี่ค่ะ พับสอดขึ้นไปด้านนี้ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ ดอกมหาหงษ์นะคะ ทูโทนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ